บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า Narongchai Kheawkhum ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิคุณในการสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุตราคันชันตุเทวตาสัทธัมมังวิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคนังสักเคกาเมตโรเปคิริสิขาราตเตจันเตเคมาเนทีเปรัตเตจคาเมตโรวานาคาเน เคหาวนุมิเขเตภูมาตยนุเทวาจรทรเวสเมยคาธรรมนาคาติตันตาสเตเกมุนิวรวัจนังสารวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโลยมนันตาธัมมัสสวนกโลยมนันตาธัมมัสสวนกโลยมนันตา นะโม บทสวดนะมะการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอายังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสรวัชเชนะโสติเม โหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสรวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสรวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปาณินังปุเรตวาปฏิปิสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัตวัชเชนะ เอเตนะสัตวัชเชนะมาโหตุสัพพะตวามหาการุณิโกนาโถ สัพพะปาณินังปุเรตวาปฏิปิสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัตวัชเชนะมาโหตุสัพพะปตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปาณินังปุเรตวาปฏิปิสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัตวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสัมมิมหาวเนมาตาเปกุสังเกนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหติภควันนาทัสนายภิกขุสังคัญจะอาตโคจตุนะสุทาวาสกยกนังเทวานังเอตโหเสยังโคภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตถุสัมมิมหาวเนมาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปตาโหติภควตาทัสนายภิกขุสังคัญจะ ยันโนนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยะอุปสังพิตวาภคโตสันติเคปัจเจคาถาปัสสยมติอัตโคตาเทวทัสสยถาปินามะภรวะปริโสสัมปจิตังวาปะหัง ปัสสระยะปัสสริตังวาปะหังสัมมิเจโยเอวะเมวะสุทาวาสิสุเทเวสุตระหิตาภคโตปุระโตปัตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควตังอภิวาเทวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภคโตสันติเคอิมังคทาปาสิ มหาสมโยภาวนาสมิเทวกายสมากดาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยันทักตเยวะอปราชิตสังคติ อาตโคอปราเทวตาภคโตสันติเคอิมังคทาปาสิ ตัตระภิกขโวสมาทังสุจิตังอัตโนอุชุกัมมะคังสุสารติวะเนตนิเหตวอินทรยาเลละขันติปริตาติ อาดาโคปราเทวตาวโตสันเกอิมังคาภาเสเจตวาคิลังเจตวาปริคังอินทคิลังโอหันจะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุโทนคติอาดาโคปราเทวตาวโตสันเกอิมังคาภาเสเยกิติพุทธังสันเสนเตกมิสติอภายภูมิปหายมนุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติติอาดาโคภควาภิกขวมันเตเสเยปุยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหติสังกตังทัศนัยภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุริพันธนังโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปริตาเหสุสยทัปปิไมหังอันตรหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาครวัตานังอันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปริตาภวิสันติสยทัปปิไมหังอันตรหิอาจิคิสมิภิกขเว เทวกายนานามินิเกยิสมิภิกขเวเทวกายนานามิ เทสิตมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาทัสสะทุกขมริสกโรธาปัสสะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภคโตปัจจตสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกสามิยตภุมารัตตาเยสิตาคิลิขพลังปหิตตาสมัยตาปุถุสีหาวสันลีลาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมัสสาสุทาวิปัสสันนเวลาเวลาพิญโยปัญจสเจตวาวะเนกเปรวัฏเวเตโตอามัญญิติสัทธาสาวกเกสัสเนละเตเทวกายาภิกตาเตพยานาตาภิกโวเตจะอัตตปัมปกนุสุตวาปัสสะทังเตสัมปาตุโลหยานังอมนุสานัตทังอเปเกสตมัตถคงสหสังอัฏฐสตเรงสตังเอเกสหสานังอมนุสานัมพัทสงอเปเกนันนมัตถคงทิสาภัพสภาพุตาหงตัจจสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักุมาตโตอมตยิสัทธาสาวะเกสเนละเตเทวกายาภิกตาเตเวชนาตาภิกโวเยวหังคิริสามิคิละหิอนุปปโสสตะสหัสสาวายะขาคุมมากาเวลวัตวาอิทิปโตจมันโตวันมโตยเสโนมรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวะนางชาสหสาเหมวัตยะขานานาตวนิโน อิทิมันโตจมันโตวันวันโตยสติโนมรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวะนางสาตาคิลาติสหสายะขานานาตวนิโนอิทิปโตจมันโตวันวันโตยสติโน โมทมานาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวะนางอิเจเตโสราสหสายะขานานาตวนิโนอิทิปโตจมันโตวันวันโตยสติโนมรมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสัตตายขานานาตวันนิโนอิทิปโตจมันโตวันวันโตยสติโนมรมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวะนางกุมพิโลราชาไคโกเวปุรสนิเวสนัง พินโยนางสัตตหาสังยะขานังปายิโลปัสสติกุมพิโลราชาไคโกโสปาคัสสปติวนังปุรมันจริสังราชาทัตตระโสปัสสติขันธปานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธาเปเสภาโวอินทมานามาบาลาอิทิปโตจมันโตวันนุมโตยสติโนมรมนาภิกโมภิกุนังสปติวนังตะกินังเสสังราชาเวโรโนตาปาทัสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธาเปเสภาโวอินทมานามาบาลาอิทิปโตจมันโตวันนุมโตยสติโนโมทมานาภิกโมภิกุนังสปติวนังปัจจุบันยสังราชาพิโรปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธาเปเส พระหาโวอินทมานามหาบาลาอิทิปโตจมันโตวันนวันโตยสติโนโมทมานาภิกโมภิกุนังสปติวนังอุตรันเจสังราชากุเวโรตาปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาเปตสภาโวอินทมานามหาบาลาอิทิปโนชมันโตวันนะวันโตยสติโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังปุรปาเจสังรัตรัตโทตะเกนิวรุณโคปัจฉิเมนวโรปะโคอุตโร กุเวโรตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตโรทิสาทัสนมนาทังสุวานีกบรวัฏไวเตสังมายาเวโตทาสะอาคูวันจนิกตตามายากุเกนตุเวเกนตุวิภูจวิภูโรสหจันนโนกามะเสโตจักขินโนมันทุนิมันทุจปาโน ปานาโทโอปามันโยจัเทวสุโรจมาตาลิจิตเสโนจัคันทโพนโรราชาชโนสโพนาโคปัญจสิโคเตวัติพารุสุริวัชสะเอเตจันเยจราชโนคันทพาสหราชุภิโมทมานาภิกโมภิกุนังสมิติงวานังอาตาโคนาภาสานาคาเวสาลาสหตั สหตัจกากัมพะตัสสะตาราอาคูปายคาสหยารภิยามุนาทรัตถาจะอาคูนาคายตติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวานัง เยนะคาราเชสิสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักโขเวหายสะเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเสสนามังอภยันตานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเขมกาสิพุทโธสนะหิวาจาหิปยันตานาคาสุปันนาสระขมังสุพุทธังชิตาปจรหะเทนะอสุ สมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยิสติโนกาลกัญชามาเปสมาอสุราธานาเวคัสสาเวปาจิติสุจิจาปหาราโทนมติสหสัตตัญจัปปริปุตตนังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาปริเสนังสาหุพัตตุปะคโมสมโยดาทิพานันเตภิกุณังสมิติงวานัง อาโปจัตเทวาปฏิวิจัตเตโชวายโยตันทคามงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัตยตสะสหเมตตากรุณากายกะอาคูเทวาวิยสัตติโนทัสเสเตสทากายสเปนานัตตวานิโนอิทิปันโตชุมันตวันนวันโตยสัตติโนโมนมนาภิกขโมวิคุนังสมิติงวะนัง เวนทูจัตเทวาสาลีจะอาสมาจัตุเวยมาจันทสุมรสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุมรสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกเทวาอาคูมันตวาหารากาวสุนังวโวเสโทสโกปาคาปรินทโททัสเสเตสทากายสเปนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุนมันโตวันนวันโตยสัตติโนโมทมานาอภิกามโมมิกุนังสัมมิติงวานังอัตตาโกสหภูเทวาชาลามคิสิขาลิวะอาทิตกาจ จาโรชาจะอุมาบุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาเจเนสกาสุริยรุจระอาคูอาโกวาสาวเนสิโนทัสเสเตสทากายสเพนานัตตวานิโนอิทิปันโตชุนมันโตวันนวันโตยสัตติโนโมทมานาอภิกามโมมิกุนังสัมมิติงวานังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตาคูรโยเทวาเตจะโลหิตวาสิโนปะละคามาปะละคาอาคูเทวายสติโนเตเตเตทากายสเปนานัตตวันนิโนอิทิปันโตจมันโตวันนวันโตยสติโนมทัมนาภิกามโมมิคุนังสมติงวานังสุขากโลมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไกหาปโมขะโอเขาเทอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาลักขชามิสกาจะยสติโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติสเตเตสทากายสเพนานัตตวันนิโนอิทิปันโตจมันโต วันนวันโตยสติโนโมทมานะอภิกามโมภิกขุนังสมิติงวานังเคมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสติโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูอาดาคูปรณิมิตาทัสเสเตสทากายสเพนานัตตวันนิโนอิทิปันโตจุมันโตวันนวันโตยสติโนโมทมานาภิกามโมภิกขุนังสมิติงวานังสันเทเตเทวานิกายสเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคชงเยจันเย สะทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินามานาสวังทักเขโมคตลังนาคันจันทังวะอาสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตจะ สหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคัสสปติวานังสหสัพพมโลกานังมหาปมาปิติสติอุปัมปันโนชุติมันโตปิสมากายโยเยสติโสทัสเสตะสระอาโคปเจกสวัตติโนเตจันจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเตเวสัพพมะเกมระเสนาอภิกามิปัสสะคันธามนิยังเอถะคันธะพันธะราเคนะพานามัตโวสมันตาปริวาเรถะมาโวโมจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตรปาหันจะสลังกตวานเพลวังยถาภพุสโกเมโคธนยันโตสวิตโกตถาโสวัจตาวัตติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานจกุมาตโตอมิสัทธาสาวกเกสัสเนระเตมาระเสนะอภิกันตาเตวจนาถภิกโว เตจะอาตัปปะมะการุสุตวะพุทธศาสนังวีตลากหิปะกโมงเนสังโลมัมปิจยุงสัพเพวิจิตสังคมาพยติตายสติโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตยธรรมิกาเตชะปสิทธิ ประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยประสิทธิพวันตุเตชัยชัยธรณิธรณีอุณทิอุณทีนะทินาทีชัยชัยละคนละตนละนิสัยนิไลเสนะเมรุ ราชพลนราชีชัยชัยคัมภีรโสมพี โสมพีนาเคนทนาคีปิศาจปุตกาลิชัยชัยทุนิมิตาโลคีชัยชัยสิงคีสุทธานะนามุขชาชัยชัยวรุณะ มุขสาตราชัยชัยจำปาทินาคะกุตระคันทกชัยชัยคันชะคนนตรุงสุขภุชงสีหพยคดีปาชัยชัยวรุณะมุขยาตาชิตชิตเสนาลีปุณะสุทธินารดีชัยชัยสุขสุขชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยชัยชัยธรณีสัตตินสทา ชัยชัยมังคลาลัญชาภวะเกชัยชัยวรุณยเขชัยชัยลักเสสุรพุชเตชาชัยชัย พมเมนคณาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปเจกวัสสาวังชัยชัยมเหสุโลหโลหลินเทวาชัยชัยพมมาสุรโขชัยชัยนาโคเวลุนโกเวลุปโคจันทิมาละวิอินโทจะเวนเจโยจะกุเวโรวรโนปิจะอัคคีวายโยจะปชุนโหกุมาโลอัฏฐารถะ ทัตตะรัตโถอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยรามหวนุเตชยชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปโรชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวนุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังสโยปิปุระสัสสิมโตยามารัสสะจปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิปันเทปโมติตาจยตถาพรหมคณามเหเสโนสโยปิพุทธสัสสิมโตยามารัสสะจปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิปันเทปโมติตาจยตถาอินทคณามเหเสโนสโยปิพุทธสัสสิมโตยามารัสสะ จปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิปันเทปโมติตาจยตถาเทวคณามเหสิโนสโยปิพุทธสัสสิมโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยอุตโคสยัมโพธิปันเทปโมติตาจยตถาสุปนคณามเหสโนสโยปิพุทธสัสสิมโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยอุตโคสยัมโพธิปันเทปโมติตาจยตถา นาคคณามเหสิโนสโยปิพุทธสัสสิมโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยอุตโคสยัมโพธิปันเทปโมติตาจยตถาสัพพ สยัมโพธิปันเตโมริตัสยตถาสัพพมคณามหิเสโนสยันโตปริยโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิทโยโหหิชยสุเชมังคะเลอปราชิตปรังเกสีเสปาทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพปนาคปโตปโมเตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุกโนสุมุตโตจะสุติทังปอมปจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปาทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินาทิกตวานะละตพันดันเตปทักขิเนเตอรัตถาสุกตาบรุณหาวิสเนโลคาสุตาโหทะสหสัพเพยติพิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิตติอเดตาธิกายุกัสสะโหตุสุขตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสัตนังยากาจิปรินาเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรัฐายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรหากาโลกาจุปตวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสาราเมตระโคภควาภิกขุอมันเตสีภิกขุโหติปทันเตสิเตภิกขุภคโตปัจจโสสุภควาเอตระโวจะอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังนุปาทวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิมตา สัพเพสังขารานิจจาติตังกตถโตเปสัมพุจติเปสิเมติสัมพุจติวาเปสิเมตวาอาติกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิวัจติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติสังคตกโตอภิสัมพุจติอภินิเมติสัมพุจติวาเปสิเมตวาอาติกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวัตติวัจติอุตานิกโรติสัพเพ สังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมานัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุจติปิติเมติสัมพุจติวาปิสเมตวาอาติกติเทเสปิเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวัตติวัจติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมะโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทินติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาขเมยะนปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตีตัมปะหินันตังอปันนันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันยันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุพลูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเจวะกิตตมากัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้ในพรุ่งนี้นะหิโนสังการันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโหรตัมมตังติตังตังเวภัทเทกระโตติสันโตอจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนี้อยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจขณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมายาบริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนได้จากสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเปตวิญญาโนขั้นปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเทสติจากนอนทับปรวินซึ่งแผ่นดิน กะลิงขลังอีว่าประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวรสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชฌันติ ขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจะมริสาเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวาหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้จะไม่มีกับเราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพ สัพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสนันโตโพนโตเยเทวาสมินทาเตอธิกตาทีคายุกัสสะโหนตุสุขตาโหนตุสัพทุกขาปะมนจันตุมาตาปิตาสุขตาโหนตุทุกขาปะมนจันตุสัพเพยติกาสุขตาโหนตุทุกขาปะมนจันตุสัพเพอยาติกาสุขตาโหนตุทุกขาปะมนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขตาโหนตุสุขาปะมนจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขตาโหนตุทุกขาปะมนจันตุสัพเพนักขตาสุขตาโหนตุทุกขา ปะมนจันตุสัพเพเทวาสุขตาโหนตุทุกขาปะมนจันตุสัพเพสามตินังเสมิจันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธโตอคันติมายะอิติภควานะโมพุทธโตอคันติมายะอิติภควานะโมพุทธโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสีนิทุเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกากามาจเตสะหิ นิคมาจอิสลาสปานะภูตสุกตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันตสัพพวาสังเสทัชชาตาอัตถโวปปาติกานิยานิกังธรรมวารังปฏิจเจสเพปิทุกขสกรุตุสังขยังทัตตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะเหตัญญะจะอามเหละกตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยภเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทลังปเวชันโตกาเลเทโวภวสตุ วุฒิภาวายสัตตานังสมิทางเนตุเมธานิมาตาปิตาจรัชชังนิจังรักขันติพุทธเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุดโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอามหิสัมปทาเภสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสริยทางวิภัตตันตุสตายังสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุขจันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพพุทธานุภาวนะสวัสดีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพธัมมานุภาวนะสวัสดีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตา สัพพสังฆานุภาวนะโสติหุนตุนิรันตลังสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเชนะละขามทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตา ปัจเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเชนะละขามทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเชนะละขามทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลัง อรหันตานันตเตเชนะละขามทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเชนะละขามทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลัง อรหันตานันตเตเชนะละขามทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเชนะละขามทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลัง อรหันตานันตเตเชนะละขามทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเชนะละขามทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจังตยังพลังหันตานันตเตเชนะละขามทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขอในสองแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าได้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงในสามสิ่งอำนวยจะสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ